วงในเมื่อวานนี้วงในมีอีกหนึ่งกระแสที่บอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะลาออกแล้วก็จะเปิดทางสลายพรรคพลังประชารัฐแล้วสสที่ได้ทั้งหมดในนามของพลังประชารัฐจะย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทยค่ะ
ครับ
อันนี้วงในนะไม่รู้วงไหน
เออรู้ นี่พอถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
กดเครื่องคิดเลขดูเนี่ยนะพรรคเพื่อไทยจะ
ค่ะ
ร้อยแปดสิบกว่าเสียงอันนี้อันนี้ไม่ได้กดถ้ากดจะเป๊ะเลย
อ่าซึ่ง
<laughs> ร้อยแปดสิบอะเกินเกินก้าวไกลแล้ว
เกินก้าวไกลแน่นอนค่ะก็จะได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งแน่นอนอันนี้สายข่าววงในนะคะพอมีข่าวแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทั้งทางพรรคเพื่อไทยเองต้องออกมาชี้แจงในเรื่องนี้นะคะเมื่อวานนี้คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะได้พูดถึงเรื่องนี้โดยบอกว่าพรรคเพื่อไทยขอชี้แจงว่าหนึ่งพรรคเพื่อไทยยังคงยืนยันจุดยืนสนับสนุนพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไม่มีเปลี่ยนแปลงไปจากหลักการที่ได้ประกาศเอาไว้และจะสนับสนุนนายพิธาเป็นนายก
เออ
สอง พรรคเพื่อไทยไม่มีความเกี่ยวข้องไม่สามารถก้าวล่วงความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองอื่นได้ สาม ตามที่มีข่าวว่าพลเอกประวิตรจะลาออกและจะส่งผลให้สสในพรรคย้ายมาพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยจะเป็นอันดับหนึ่งการจัดตั้งรัฐบาลล้วนเป็นการคาดเดาของผู้ดำเนินรายการคือเมื่อวานนี้รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
อ่ารายการคุณนายอ่า
อ่าเขาบอกว่ามีวงในมาแล้วก็วิเคราะห์วิเคราะห์เนี่ยนะคะคุณประเสริฐก็บอกว่าอันนี้เป็นการคาดเดาของผู้ดำเนินรายการและผู้สนับสนุนแนวคิดนี้เท่านั้น
อ่า
ทั้งนี้การคาดเดายังคงขัดกับความจริงในปัจจุบันของพรรคเพื่อไทยเรายังเป็นสถาบันการเมืองที่ยึดมั่นเคารพต่อเสียงประชาชนพรรคเพื่อไทยก้าวไกลและอีกหลายพรรคจะร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปให้ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาเสียงยืนยันอีกหนึ่งคนนะครับเมื่อกี้เลขานะอันนี้หัวหน้าพรรคเลยนะครับคุณหมอชลน่านศรีแก้วนี่ก็พูดเรื่องนี้เนี่ยนะครับโดยบอกว่า
ค่ะ
ในฐานะหัวหน้าพรรคได้ยินข่าวจากการวิเคราะห์และยังยืนยันเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพื่อไทยไม่รับรู้และขอปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับเดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอชลน่านหน่อยครับ
สำหรับประเด็นการวิเคราะห์ ในรายการ ที่พูดถึงนะครับว่ามีการวิเคราะห์ว่าจะมีการยุบพรรคพลังประชามีการยุบพรรคพลังประชารัฐ แล้วมารวมกับเพื่อไทยเพื่อไทยจะได้เสียงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียง เป็นเสียงข้างมาก นะครับพูดถึงว่าเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลและมีนักวิชาการมาวิเคราะห์ว่า สามล้านเปอร์เซ็นต์ ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเพื่อไทยไม่เคยรับรู้รับทราบเลยผมเองฐานะของพรรคก็ได้ยินข่าวจากการวิเคราะห์เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังยืนยันนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เพื่อไทยไม่มีรับรู้และขอปฏิเสธนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับ แม้ เหตุการณ์จะเกิดจริงหรือไม่จริงนะครับ ความเป็นไปความเป็นไปได้ที่เพื่อไทยจะรวมกับพลังประชารัฐหลังจากที่เขายุบพรรค มัน ต้องตอบตรงนี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ต้องเป็นไปไม่ได้ครับต้องตอบเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดบอกว่าเพื่อไทยจะ เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยยืนยันครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งนะครับ ว่าเรายังยึดมั่น ตามเจตนารมณ์ที่เราประกาศ นะครับที่จะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกคนที่สามสิบและร่วมมือกับก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ครับข่าวลือดีลลับอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนเล่าลือได้นะครับแต่ยืนยันตรงนี้นะครับเวทีนี้ อย่างชัดแจ้งว่าเพื่อไทยยังยึดมั่นนะครับ ในเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน และเราเองก็ประกาศชัดเจนว่าเราจะสนับสนุนพรรคก้าวไกล ในฐานะที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล และเพื่อไทยเองก็จะจับมือไปกับก้าวไกลไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะครับเรายังยืนยันครับ
เป็นไง
อ๋อ
ดูรู้สึกว่าแบบว่า เขาแบบจะต้องจับมือกันฟันฝ่าอุปสรรคไม่ทิ้งพี่ไม่ทิ้งน้องน้องไม่ทิ้งพี่ไปไหนแน่นอน
นี่ นะ จับมือกันไว้ให้มั่นคงเนี่ยนะ
เออสองพี่น้องจูงนี่มือจูงมือไปเลย
นี่ ตอนคุณหมอชลน่านบอกว่าผมยืนยันครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งนะโอ้โหคุณพิธาเนี่ยยิ้ม
เออยืนยันเลยค่ะค่ะ
ยิ้มแบบชื่นใจเลยเนี่ยนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ฟังแล้วก็บรรดาแฟนคลับของพรรคก้าวไกลก็สบายใจ
ค่ะ
นะแต่มีคนตั้งข้อสังเกตอีกแหละ ว่าเอาในความเป็นจริงทางการเมืองเนี่ยนะคนที่ออกมายืนยันทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นผู้มีอำนาจตามกฎหมาย
<laughs>
ถูกไหมผมพูดถูกไหมเป็นผู้มีมีอำนาจตามกฎหมายคือหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีคนที่
ค่ะ
มีอำนาจนอกโครงสร้างอีกนะ
อ๋อ
มีหัวหน้าครอบครัว
อ่า
มีที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวมีผู้อำนวยการครอบครัวมีพ่อของหัวหน้าครอบครัวอีก
อ่า เออตำแหน่งเยอะ
เยอะแยะเราก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดสินใจนะ
ค่ะ เออแล้วก็
คือคนตัดสินใจเนี่ย
ค่ะ
ไม่พูด
อืมพูดไม่ได
เอ่อคนพูด
้
อาจจะไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ
เออค่ะ
นะ อ่า
ก็ไม่รู้สิคะแต่ก็อันนี้ก็เป็นข่าวลือกันมานะคือข่าวลือมันมาหลายกระแสมากๆเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ